เย้ มาถึงแล้ว เครื่องดื่มเบเกอรี่ที่เราจะมา
Butter flour
ชิมภาพวาดขนมต่างๆ นี่แสดงว่าที่นี่เขาน่าจะ เด่นเรื่องขนมนะ นี่ได้แล้วคาราเมลมัคคิอาโต้ เป็นไงคะคุณป้า อืม อร่อย ครีมชีสแน่นๆ อร่อยมาก อร่อยมาก
แต่ไม่รู้ว่ารูปนี้เราจะได้อบ
ขายาว มาก ยังกับนางแบบ ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว